จ่ายบัตรเครดิตไม่ไหว เลยไปเอานอกระบบ ก็เพื่อจะรักษาเครดิตไว้เผื่อเราอยากได้บ้านอย่างเงี้ย <laughs> ตื่นเต้น เครียดมาก บางทีก็แอบนอนร้องไห้ ก็พูดไปก็ต้องหักคนเดียว เพราะว่าความอยากได้อยากมีเกินไป อยากมีรถอยากมีนู่นมีนี่ แล้วก็แบบอีกอย่างก็แบบ ลูกคนโตอยากได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ย ดึงเงินออกมาใช้หนี้ก็ดึงคืนมาใช้หนี้ดึงคืนมาอย่างเดียว เหมือนว่าเราจ่ายแต่ดอกอย่างเงี้ย จ่ายดอกไปหมดแล้วไม่พอกินดึงมาอีกอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าทบๆไม่ไหวแล้วหนี้มันรุมเร้าเยอะเกินไป ก็เลยลองเปิดใจดู จำได้คือโหลดแอป แล้วก็กดสมัคร แล้วก็จะมีรหัสบริษัทมั้งแล้วก็เราก็กรอกข้อมูลของเราลงรายละเอียดหนี้เท่าไหร่เป็นหนี้อะไรมั่ง
ตอนทำแผน รู้สึกยังไงบ้าง
ถามเยอะ <laughs> ถามเยอะมาก แล้วก็ต้องมีทำการบ้านอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยบอกว่า จะได้ไหมทำไมนานจังอย่างเงี้ยแต่ทำไปพักนึงได้จริงๆ ก็คือพอได้มาก็เบาเยอะไม่นานไม่นาน ฉุกเฉินนะได้ สมัครไปประมาณ2 วันก็มีพนักงานเขาโทรมาสอบถามแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งผลในแอปแล้วก็เด้งมาในไลน์อีกทีนึงพอได้มาเอา เขาก็บอกว่าให้กดเปิดสัญญาแล้วเงินก็จะได้วันพฤหัสปิดเลยร้อยละยี่ดอกมันเยอะเกินอ่ะแล้วอยากหมดร้อยละยี่ก่อนอ่ะอีก20,000ก็ใช้ร้อยละ15แล้วก็โฉนดโล่งมากเลยตอนแรกเหมือนหายใจไม่ออก <laughs> บอกเงินออกมาต้องคิดละจ่ายหนี้จ่าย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 บอกเงินกินละเอามาอีกตอนนี้โล่งละหายใจเต็มปอดแล้วตอนนี้ก็ จะใช้เงินแบบประหยัดอะไรที่ไม่จำเป็นก็จะไม่ซื้อ แล้วก็แต่สัญญากับตัวเองนะว่าจะไม่ไปเป็นอีกแล้วเหนื่อยเข็ด สอนบอกเขาว่า หามาได้เท่าไหร่ต้องแบ่งเก็บนะ ใช้ได้เท่าไหร่เท่าที่จำเป็นเหลือให้เก็บ ขอบคุณตัวเองมากๆที่สู้ แล้วก็ขอบคุณลูกๆ ที่เขาเป็นแรงผลักดันให้เราสู้ เราไม่น่าเชื่อว่าเราจะแบบหลุดหนี้ได้อย่างเงี้ย สุดท้ายเราก็ทำมันได้